สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักผลไม้ไทยๆกันนะคะ นั่นก็คือละมุดนั่นเองค่ะ ละมุดเป็นผลไม้เมืองร้อน เป็นไม้ยืนต้นทรงพุ่มขนาดกลาง มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย เราเรียกละมุดพันธุ์นั้นว่าละมุดสีดาค่ะ เมื่อผลสุกปอกเปลือกออกจะเห็นเนื้อสีน้ำตาล อมแดง รสชาติหวานอร่อย กรอบ เนื้อนิ่ม ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดหรือตอนกิ่ง เป็นไม้ผลัดใบ ผลดิบจะมียางสีขาว เหนียวเหมือนกาวลาเท็กซ์ค่ะ ประโยชน์ของละมุดก็มีมากมายหลากหลายเลยนะคะ เช่น ละมุดจะมีวิตามินซีสูงค่ะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและภูมิต้านทานโรค และก็ช่วยป้องกันโรคไข้หวัดได้ด้วยค่ะ หรือจะรับประทานละมุดแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะ ส่วนยางของเขานะคะ ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิได้ด้วยค่ะ ละมุดเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยแล้วก็มีไฟเบอร์สูง จึงช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ป้องกันอาการของท้องผูกด้วยค่ะ ละมุดก็ยังให้พลังงานสูงอีกด้วยนะคะ ละมุดมีทั้งผลกลมและผลที่เป็นก้นแหลมค่ะ เวลารับประทาน พี่ๆเพื่อนๆระวังเผลอกินเมล็ดเข้าไปด้วยนะคะ เพราะเมล็ดเขาจะลื่นๆนะคะ เมล็ดอาจจะหลุดลงคอติดหลอดลมได้ค่ะ ควรแกะเมล็ดออกทุกครั้งที่รับประทานนะคะ ละมุดในภาพเป็นละมุดหนึ่งต้นที่บ้านเพื่อนพี่กู๊ดที่ลพบุรีค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาจะอยู่ด้วยกันสามต้นติดกันนะคะ แต่ต้นเนี้ยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆดูสิคะ ดกมากๆเลยค่ะ เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดค่ะ เราสามารถเก็บเขาในขณะดิบๆนะคะ แล้วก็นำมาบ่มได้ค่ะ โดยใช้กระสอบหรือผ้าคลุมไว้นะคะ ประมาณ สามถึงเจ็ด วัน ผลก็จะสุกค่ะ สังเกตได้อย่างไรว่าสุกคะ พอจับดูพื้นที่ผิวเขาอะนะคะ จับดูที่ผิวเขาก็จะรู้สึกนิ่มๆค่ะ ละมุดเป็นผลไม้ที่มีรสหวาน พี่ๆเพื่อนๆที่ควบคุมน้ำตาลหรือน้ำตาลขึ้นสูง ก็ควรบริโภคแต่เพียงพอนะคะ แต่น้อยค่ะ อย่าบริโภคเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขาสูงจริงๆค่ะ พี่กู๊ดมีเคล็ดลับในการซื้อละมุดด้วยค่ะ คือให้จับดูที่ผิวเขานะคะ เบาๆนะคะ ถ้าผิวเขานุ่มๆนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็อย่าให้ขั้วหลุดนะคะ ให้มีขั้วอยู่ด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็จะได้รับประทานละมุดที่มีคุณภาพค่ะ และพี่กู๊ดก็มีสูตรทำน้ำละมุดให้พี่ๆเพื่อนๆลองทำรับประทานกันด้วยนะคะ เริ่มจากการนำละมุดนะคะ มาล้างให้สะอาดแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ เอาเมล็ดออกให้หมดนะคะ แล้วก็ฝานทิ้งไว้ค่ะ นำน้ำแข็งมาทุบให้ละเอียดนะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นค่ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย และก็เนื้อละมุดที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วปั่นลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ หรืออีกสูตรหนึ่ง พี่ๆเพื่อนๆอาจจะเติมนมสดลงไปเป็นสมูทตี้ก็ได้ค่ะ ละมุดสมูทตี้ค่ะ ก็น่าอร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ หรืออาจจะเติมโซดาเข้าไปก็จะเป็นอิตาเลียนโซดาอีกแบบนึงค่ะ ละมุดเป็นผลไม้ไทยที่มีประโยชน์สูงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆลองนำไปรับประทานกันนะคะ ทั้งรับประทานทั้งผลแล้วก็รับประทานโดยการแปรรูปค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และสนับสนุนช่อง Good Luck เซเว่น Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย